ธนบัตรชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทเราจะเรียกกันว่าหนึ่งร้อยราชินีเนาะเนี่ยเนี่ยเขาจะส่วนมากคนเขาจะเก็บคู่กันใช่ไหมคะแนวตั้งเพราะว่าถ้าถ้าเอาไปใส่สแตนใส่ที่ตั้งใช่ไหมคะเขาก็จะวางคู่กันได้เข้ากัน เป็นแมทแมทกันนะคะธนบัตรชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยราชินีอ๋ออันนี้เขาติดสกอตเทปอ่าไม่ต้องตัดน่าจะมีใบเดียวเพราะว่าเขาเขาผนึกมาโอเคก็ตามนี้นะคะก็ดูด้านหน้าเลยแล้วกันไม่ต้องไปดูข้างในเนาะ ด้านหลังจะเป็นพระราชินีพระองค์เดียวที่ยืนอยู่ด้านหลัง ด้านหลังของธนบัตรนะคะเป็นธนบัตรที่ระลึก ชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท เราจะเรียกกันว่าหนึ่งร้อยราชินีนะคะ ขนาดความยาวความกว้างธนาคารอันนี้ก็ออกมาที่ จำนวนผลิตเขาจะมีรายละเอียดบอกทั้งหมดนะคะผลิตเพื่ออะไรยังไงเมื่อไหร่นะคะวาระอะไรโอกาสอะไรมหามงคลสมัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเจริญพระชนมพรรษาหกรอบค่ะหกรอบราชินีนะคะเขาก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะคะถ้าเก็บนะคะคนจะเก็บไว้แผ่นมีแผ่นพับแบบนี้เห็นไหมคะเป็นประวัติเรื่องเล่านะคะเป็นซีรีส์เลยนะคะเอาเก็บไว้ให้ลูกหลานดูได้เลยเนี่ยประวัติ ถ้าลูกหลานถามถึงอะไรเงี้ยนะคะเอ่อเราจะ อ้างอิงยกตัวอย่างออกมาให้ลูกหลานเล่าให้ลูกหลานฟังเนี่ยเราก็อ้างอิงจากอันนี้ได้เลยค่ะเฉลิมพระเกียรติสิบสองสิงหาคมพุทธศักราชสองห้าสี่เจ็ดธนาคารแห่งประเทศไทยทุนถวายโน่นนี่นั่นอะไรก็นะคะพระราชพิธีกรณียกิจของพระองค์ ค่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็อ่ะมาอีก ฉบับหนึ่งนะคะก็จะได้ครบ อ่ะวันนี้มาแค่นี้สี่อย่างห้าอย่างนะคะอันนี้จะเป็นเจ็ด แบงค์เจ็ดสิบที่เราเรียกกันเจ็ดสิบแนวตั้งนะคะเจ็ดสิบแนวตั้งเจ็ดสิบจะมีอันเดียวแหละแต่ถ้าหกสิบมีสองแบบ เจ็ดสิบ ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบปีอ่านะอันนี้อันนี้อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือเจ็ดสิบ ครองราชย์ อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดรอบ พระชนมายุ ต้องดูด้านนี้ค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นเจ็ดรอบพระชนมายุอันนี้ก็จะเป็นเจ็ดสิบปีครองราชย์นะคะ เจ็ดสิบปีครองราชย์วันที่เจ็ดมิถุนายนสองห้าห้าเก้า รายละเอียดของธนบัตร ค่ะขนาดความกว้างความยาวพิมพ์เพื่อ โน่นนี่นั่น อะไรต่ออะไรกันเนี่ยค่ะเขาจะมีรายละเอียดบอกทั้งหมดนะคะอันนี้จะเป็นแผ่นไม่ไม่ไม่เป็นแผ่นพับเป็นแผ่นเดียว เป็นแผ่นเดียวแบบนี้เลยค่ะมีมาหนึ่งสอง สามสี่ห้ามีมาห้าห้าฉบับ ตอนนี้นะคะราคารับซื้อค่ะ ตอนจองนะคะ จองจากธนาคารคือ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ออกจากธนาคารหนึ่งร้อยบาท ณ ปัจจุบันราคาซื้อขายกันต่ำต่ำกว่าราคาจองค่ะป้านาถรับซื้อราคา เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ